สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่ได้ไลน์เกมเศรษฐีก็ด้วยนะครับ ผมเฟิร์สเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาขาย ID เกมเศรษฐีกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ID นี้ ผมหามาจนได้ครับ ผมหามาจนได้ครับ จูนี่อ่ะ โหดนะครับ โหดนะ ผมหามาจนได้อ่ะ ผมก็พอได้อยู่ครับนะ มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆกันด้วยนะครับผมนะ แต่ผมเก่งปะ <laughs> ไปเราไปดูใน ID เกมกันเลยนะครับนะ ID นี้เป็น Android นะครับผมนะ iOS สามารถเล่นได้นะครับนะ แต่แยกเพชรกันอยู่นะครับผม ID นี้ราคา 1,500 บาทนะครับผมนะ 1,500 บาทถ้วนเลยนะครับนะ นี่มีอันนี้ให้ด้วยนะ อันนี้ก็คุ้มนะเนี่ยคุ้มแล้วนะเนี่ย นี่คุ้มแล้วนะครับพี่ๆนะ ไปตัวแรกเลย Evo Juni พี่คนไหนที่กลับมาเล่น ผมแนะนำตัวนี้เลย เล่นได้ยาวๆ จริง เล่นได้ยาวๆเลยนะครับพี่ๆนะ ลงลีกง่ายๆ ลงลีกสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะ ยังไงก็ ลองเล่นกันดูนะ ลองค้นหาในเน็ตหรือใน YouTube กันดูนะครับผมนะ อันนี้ก็ เหมือนกันครับ โหดมาก โหดมาก ตัวแบบตัวโปรดผมเลยนะตัวนี้นะ เนี่ยตัวโปรดผมเลยนะ2เบต้าจังหวะเนี้ย <laughs> นี่แล้วก็ยุนลังนะครับผมสวีทมีเมียนนะครับ มุสวรรค์กูยงนะครับผม อันนี้ก็ไวเลนนะครับ อันนี้ก็บิสกิตนะครับนะมี2อันเลยนะ ผมจะไม่พูดเยอะนะครับนะ พูดยาวไปก็ลงคลิปไม่ได้นะ ผมต้องอัดใหม่อีกรอบนึงนะครับผม <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้ก็หนูเอ้ยนะครับ อันนี้ก็รักซิดนะ อันนี้ วาเลนไทน์นาโอมินะครับผม นี่นั่นก็มีชาละวันให้ด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ จะไม่พูดเยอะนะ เดี๋ยวผมลงคลิปไม่ได้ <laughs> นี่แล้วก็ไอรินนะครับนะสายวิกนะ อันนี้ก็ นาเดียนะครับผม ไม่พูดเยอะนะ ผมไม่พูดเยอะแล้วกันนะพี่ๆดูเอานะครับนะ อีเวนต์ เอาตัวนี้ลงลีกได้เลยนะครับพี่ๆนะ เอาลงลีกได้เลย แล้วพี่ๆก็หานะ นี่ ได้3อันแล้วอ่ะ เสียดายอ่ะ มันได้3อันแล้วอ่ะ พี่ๆเติมเลยนะครับนะ พี่ๆเอา ID นี้เป็น ID หลักได้เลย ราคาแค่ 1,500 รอตำนานมาให้เติมนะครับพี่ๆนะ สวยเลย ID นี้ จริง สวยและเยี่ยมเลยนะครับผมนะ ออฟก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ อุ้ย ดู ออกเกาะ80 สวยมาก นู สามารถกรองกันได้เลยนะครับพี่ๆนะ ดูมีแปนดาร์กให้ด้วย สบีมีเมียนตรงสายให้ด้วย ยังไงก็คุ้มนะครับพี่ๆนะ คุ้มแน่นอน นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม บอกเลยยังไงก็คุ้ม เนี่ยมีกันวิกแค่2อันด้วย ชิวๆเลยครับชิวๆเลยจังหวะนี้ชิวๆเลย <laughs> ชิวๆเลยนะครับนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม พี่ๆคนไหนแบบที่ต้องการคูณเมืองแล้วเมืองแบบแพงๆนั่นเนี่ย จัดได้จัดได้อันนี้ก็พี่ๆคนไหนที่ชอบแบบแม่นๆสายลงลีกเน้นชัวร์ เอาเลยครับ80 เปอร์2ครั้งนะ นี่ประมาณนี้เลยนะอันนี้บอลทองมี3ลูกเตะกันขี้แตกอะจังหวะเนี้ย <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมนะไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้ <laughs> นี่ลูกเต๋าก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ มีเยอะมาก มีเยอะมากนะครับนะอันนี้ก็คุมเต๋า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 นะครับผมนะมีแต่คุมเต๋าครับนะจังหวะนี้นะ อันนี้ก็เนี่ยบวกทุกสถานะ3นะครับผมอันนี้บวกทุกสถานะ2นะครับ นี่คุมเต๋าอันนี้สวยนะผมชอบ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมีปลาดาวกระจายเหรอ <laughs> มีปลาดาวกระจายพูดสนารุโตะขึ้นมาเลยอะ มาครับนะผมไม่ลืมแล้วนะ ผมไม่ลืมแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักเกม2เกมนะครับพี่นะเกมเดียวก็พอแล้วนะผมว่าลงคลิปเยอะไหมผมแบบ อัดคลิปลงเยอะไม่ได้นะแบบพูดเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้นะครับพี่นะ โอ้โห โอ้โห
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โหไหว ไหวนะครับนะไหว ไหวแน่นอนนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ชิวๆเลย ไม่ชิวหรอกผมพูดหยอกเล่นนะครับพี่นะ <laughs> ผมไม่ชิวหรอกผมพูดไปงั้นนะ ประเดิมก่อนนะครับผมนะประเดิมก่อนประเดิมก่อน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
ชาร์จลูกก่อนนะครับพี่นะกลัวเขาสาดเรานะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เขาอาจจะสาดเราได้นะครับผมนะ ทอยดีด้วยนะถ้าเป็นเล่นไปนะครับผมนะทอยดีด้วยนี่ skill ก็ออกดีด้วยนะครับนะ
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
ชิวๆเลย 1,500เล่นได้ยาวๆเลยนะครับพี่นะคุ้มๆเลยค่ากลางไม่ต้องเสียด้วยนะครับนะถ้าพี่ๆแบบไว้ใจผมนะ
ที่ที่จะย้าย
ผมแบบได้ทิ้งเบอร์ติดต่อหรือทางติดต่อไว้ที่ description หรือใต้นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ สามารถทักมาเลยนะครับนะหรือจะสะดวกโทรแบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
แอบเมียซื้ออะไรงี้นะครับพี่ๆนะ แอบเมียซื้อแล้วเนี่ยนะสามารถโทรได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ
12
<laughs> มีนะครับนะมีแบบแอบเมียมาซื้อของผมก็มีนะ เป็นเล่นไป
5
<laughs> มีนะเขาบอกผมว่าแอบเมียซื้อ
ตาฉันแล้ว
เขาบอกผมว่าแอบเมียซื้อมีนะครับพี่ๆนะ แล้วความรักกันแค่2คนนะครับพี่ๆนะ <laughs> ความรักกันแค่2คนนะ
12
ยังไงก็สามารถทักมาได้เลยนะครับนะหรือจะโทรมาก็ได้นะเดี๋ยวผมสอนทุกขั้นตอนเลยนะครับนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลักฐานการแบบคุยไม่มีนะสามารถโทรมาได้เลยเดี๋ยวผมสอนทุกขั้นตอนเลยนะครับนะรู้แน่นอนนะครับผม
2
ว่าต้องทำยังไงบ้างผมบอก มีที่เรียบร้อยนะครับนะขอแค่พี่มีตังเติม พี่มีตังในมือถือก็พอนะครับผมนะเดี๋ยวผมสอนให้ทุกวิธีเลยนะครับผม สามารถโทรมาได้เลยนะครับนะถ้าสนใจนะคุ้มๆเลย
2
คุ้มแน่นอนนะครับนะไอดีนี้นะยังไงก็คุ้มเลย สบายๆเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผมนะ ไปดูกันเลยนะครับนะผมพลาดมาเยอะแล้วนะ เอ้า
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
ทำไมไม่กันอ่ะเนี่ย มันมีการ2ครั้งในตัวนะครับพี่ๆนะ
ไม่นะตาฉันแล้ว
ไหนวะ ผมจำได้ว่ามีการ2ครั้งในตัวเอาเล่นก่อน8หน่อยลูก
6
8ออก6ครับ
ไม่นะ
สวยสวยสวย8ออก6สวยอยู่ นี่ไงป้องกันสกิลบังคับย้ายเนี่ยหรือดักจับเนี่ย2ครั้ง
4
พี่คิดว่าไงอ่ะ พี่คิดว่าผมโดนแล้วปะ
12
<laughs> ผมโดนใช่ไหมเนี่ย เกมแม่งทำร้ายผมเกินไปแล้วนะ
2
เกมดีมีคุณภาพนะครับนะสามารถเล่นกันเยอะๆนะครับผม เล่นกันเยอะๆนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ
4
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผม โอ้โหโคตรชิลนะครับผมนะ
เจ๋งอ่ะ
ชิลมากดูดิผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ดู สาบไปอีกดูดิดูดิ ชนะแล้วนะครับพี่ๆนั้นเนี่ยชนะแล้วนะ
8
เนี่ย ชิลมากเลยนะ
ยอด
ดูดิ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมนะ <laughs> เรามันฟรีสไตล์นะครับผมนะเราฟรีสไตล์นะครับผม ก็มาดิครับโอ้ยเบิ้ลดีจัง ก็มาดิครับก็มาดิครับ ถ้าเองวิกเองก็โดนนะ เราเอากันวิกมาอยู่นะครับนะหมวกสงกรานต์นะครับผมนะอันนี้คือกันวิกนะ
9
กันวิก80นะครับผม ก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่ปลายสีไปที
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
3หน่อย3 3ออก5
5 ไม่นะ
ว้าว <laughs> 3ออก5เฉยนะครับพี่ๆนะงงนะ3ออก5เฉยนะครับผมนะ อะไรครับเนี่ย
10
อะไรครับเนี่ยมา6ได้เปล่า6ได้ไหม ขอ6เถอะ ขอ6เถอะ6เถอะ สวย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ก็มาดิครับก็มาดิครับเป็นพูดเยอะครับ
ยอด
ชนะแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะผมพูดจากวนตีนไปหรืออะไรไปก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะผมทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะให้มันมีสีสันในเกมนะครับผมนะยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะถ้าผมแบบพูดขัดหูขัดตาพี่ๆนะ ยังไงก็ฝาก ID นี้กันด้วยนะครับนะราคาแค่ 1,500 เองนะครับผมนะสามารถ ทักมันได้เลยนะครับนะผมพร้อมปิดนะครับผม พร้อมปิดกันเลยนะครับยังไงก็สามารถทักมาได้เลยนะทักมาหรือมาซื้อได้เลยนะครับนะ ยังไงก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย